สวัสดีครับ นี่จะพามาดู บ่อลูกหอยเชอรี่นะครับ นี่ก็ ฟักมา ประมาณ สัปดาห์กว่าๆนะครับ สัปดาห์กว่าๆก็จะมีลูกหอยตัวเล็กๆเกาะอยู่ตามขอบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ยังมีไข่ที่กำลังรอฟักอยู่นะครับ กระชังตัวนี้ผม ลองฟักกระชังแรกนะครับ จะใช้ไข่หอยตามธรรมชาตินะครับ ไปเก็บมา แล้วก็มาลองฟักดูนะครับ ก็มีฟักไปบ้างแล้ว แล้วก็ บางส่วนก็กำลังฟักอยู่นะแล้วก็รอฟักนะครับ จะใช้เป็นบ่อทดลองนะครับ บ่อแรกของเรานะครับ ก็เลยยังไม่ได้แยกอะไรเยอะแยะนะครับ จะทดลองการเลี้ยงดูก่อนนะครับ เบื้องต้นที่เลี้ยงมานะครับ ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนะครับ แล้วก็ ก็ลูกหอยก็สุขภาพดีครับ เดิน นะครับ แล้วก็เกาะกินนะครับ ผม ทีแรกผมให้เฉพาะผักตบนะครับ แล้วก็ผักบุ้ง นะครับ ทีนี้ก็ มีแหนแดงมาเสริมนะครับ นิดนึง บอกว่าช่วยบอกว่าช่วยบำบัดน้ำได้นะครับ ไม่ให้ น้ำเน่าเร็วนะครับ เพราะปกติ บ่ออนุบาลลูกปูเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ ไม่ใช่ลูกปูลูกหอยตัวทีครับ แต่ผมก็ มีการถ่ายเทนะครับ โดยการปล่อยน้ำเก่าออกบ้างนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม ออกซิเจนในน้ำนะครับ ตรงรูระบายก็ใส่เป็น ผ้าตาข่ายนะครับ หรือว่าผ้ามุ้ง เขียวมุ้งฟ้าเรานะครับ ปิดไว้ไม่ให้ลูกหอยออกไปทางท่อระบายน้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงนะครับ บ่อแรกนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ลองเพาะมาประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ตัวนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ซื้อไม่ใช่ซื้อครับ เก็บมาจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ลอง ทดลองเอามาเลี้ยงใน ถังพลาสติกดูครับ จำลองนะครับ นี่เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะครับ ดูอาหารก็เลยยังไม่ได้ให้เยอะ นะครับ มีบางตัวขึ้นมาไข่แล้วก็มีนะครับ อ่า มีบางตัวขึ้นมาไข่แล้วครับ แต่เพิ่งไข่ไปครั้งเดียวที่ที่เหลือยังไม่ไข่ <laughs> ไข่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะไข่นะฮะกำลังนี้ก็ทดลองศึกษาเรียนรู้เขาอยู่นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนทางนั้นก็เป็น สำหรับปูนะครับ ปูก็ทดลองเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีปูที่วางไข่ด้วยนะครับ แล้วก็ ปูที่ ออกเป็นตัวมาแล้วนะครับ อันนี้ลูกปู ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผม ประมาณสามสัปดาห์ วันนี้แหนมันบังนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยดูทีหลังส่วนนี้ก็เป็น แม่ปูที่กำลังตั้งท้องนะครับ แยกไว้นะครับ นี่ก็ตั้งท้องนะครับ แยกไว้ มีเยอะนะครับ แต่แต่ไม่รู้มันหายไปไหนหมด ไม่รู้มันปีนบ่อนี้ไปไปบ้างก็มี <laughs> ได้เหลือแค่นี้นะครับ เหลืออยู่สามสี่ตัว <laughs> แต่เป็นแม่ไข่ทั้งหมดนะครับ อุ้มท้องอยู่รอคลอดนะครับ ก็เริ่ม วันนี้เรามาดูหอยกันดีกว่า ดูนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ลูกหอยที่ เนี่ยฮะ ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยประมาณ สัปดาห์กว่าๆสองสัปดาห์นะครับ แต่ละตัวฟักไม่ไม่พร้อมกันนะครับ ก็จะเกาะอยู่ตามขอบ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อย เพราะว่า ไข่เขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตกเขาก็อยู่แถวเนี้ยบาง ส่วนก็อยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่ง ถ่ายเทน้ำไปนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนหมดนะครับ ปล่อยน้ำเก่าไหลออกไปแล้วก็เติมน้ำใหม่บ้างนะครับ เป็นการหมุนเวียนออกซิเจนในน้ำนะครับ เลี้ยงเล็กๆครับที่บ้านทดสอบนะครับ อ่าไว้ได้ผลยังไงเดี๋ยวมา ถ่ายให้ดู เรื่อยๆนะครับ นี่ก็สำหรับผู้เริ่มทดลองก็สามารถ ทำได้ครับ แค่นี้ก็ผมว่าก็พอเลี้ยงได้นะครับ ส่วนกระชังตัวนี้ผมมีมาก่อนแล้วไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เลยลอง จะลองดูว่าทั้งบ่อเนี่ยถ้าฟักไข่จุดเนี่ย จะรอดจะเหลือเยอะไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ